สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง X PhA นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดใหม่กันครับ ก็โค้ดก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะ ก็โค้ดนี้แหละฮะ ก็กดไปก็ได้มา 400 เพชรแล้วก็คาคาชินะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวคาคาชิกันเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็ ผมก็มาแค่2ตัว <laughs> ลืมโอเคเดี๋ยวเราวางคาคาชิกันเลย คาคาชิก็ เป็นวงแค่นี้นะเป็น แบบนี้เลย ตรงตีเดี่ยว damage 25 ครับเวล1เป็นตัว 5 ดาวเนาะ ใช่3วิตี1ครั้ง damage 25 วาง 395 ครับ ก็ ปล่อยให้คาคาชิเขาตีกันต่อ กันไปก่อน เฮ้ย ผมลืมเปิดเอฟเฟกต์ นี่เป็นการใช้ พันปักษาทิ่มเข้าไป ทิ่มไป เดี๋ยววางเซเวอร์กัน ขั้นต่อไปใช้ 300 นะ จะไหวไหมเนี่ย เอาไว้กันสองตัว เดี๋ยวเรามารีวิวคาคาชิ ให้เข้าไป เพื่อ ดูเหมือนจะไม่ไหว เพื่อหลุดไปแล้ว <laughs> เนี่ย อัพ1ขั้นนะ ก็บวก มาอีกนิดนึง เนี่ยก็ ไปให้คาคาชิเขาตีต่อไปกัน น่าจะอัพได้3ขั้นนะ ก็ตีตอนนี้ตี 43 แล้ว เดี๋ยวตัวนี้ หลุดไปก็ไม่น่าทำให้บ้านเราแตกได้ โอเค จิ้มเข้าไปครับผม หลุดไปแล้ว เนี่ยขั้นต่อไปใช้ 950 แล้วเราเปลี่ยนท่าระยะบวก8 แล้วก็ damage เพิ่ม 18 Beast Taking Fang ใช่ป่ะอ่านถูกไหมนะ นั่นแหละฮะ โอเค เดี๋ยว อัพไปเลย ซึ่ง อุ้ย มันมีการใช้ อุ้ยฟ้าผ่า ฟ้าผ่าฟ้าร้อง อ้ว โอ้ <laughs> อัพเลเวลกัน รู้สึกว่า damage จะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยววางคาคาชิดักมุมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะตายซะก่อน ตอนนี้คือคาคาชิแบบฟ้าผ่ารัวมาก ไหวไหมเนี่ย <laughs> ครับ จะไปวางกันเหนียวตรงฐานอีกสักตัวสองตัว โอเค เพื่อ บอสมาแล้วครับเลือด200 <laughs> ฟ้าผ่าแรงมากคาคาชิ รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาคาคาชิกันเลย ขั้นสุดท้ายคาคาชิ เป็น เนตร ใช่ไหม เป็นเนตร เหมือนเป็นเนตรเลยนะ บอกเลยว่าเก็บงานดีมาก damage อยู่ที่ 110.2 นะเมื่อ1ตี2วิ และอยู่ที่ 22เดี๋ยว เราวางตัวพวกนี้กันเหนียว รู้สึกว่าจะทะลวงเข้าไปบ้านเราเยอะมากเลย แต่ก็ไม่มีใครสามารถผ่านคาคาชิ damage 100ไปได้แล้วนะฮะ เหมือนแบบคามุยไหมแบบดูเข้าไป ใช่น่าจะเป็นคามุยดูเข้าไป ดูไปแล้วผม <laughs> เดี๋ยวเรามาวางคาคาชิเพิ่มมาอีกสักตัว ตู้ แล้วก็ ขายทีนี้ก็ <laughs> เสียงแบบน่ารำคาญมากแค่ก็คลิปนี้คงมีแค่นี้ครับก็รีวิวคาคาชินะตัวใหม่ก็แจกโค้ด อะไรไปเสร็จแล้วครับก็ด้วยก็โค้ดอยู่ด้านใต้คลิปนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ ก็ได้มาตีรอยเพชรกับคาคาชินะก็ สำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ